Toyota Vigo คันนี้ก็มาด้วยอาการเรือนไมล์มันไม่ทำงานนะครับ มีไฟ T-belt กระพริบ แล้วก็แสงไฟจางๆนะครับ กระพริบกระพริบหน่อย แล้วก็มีตัว มาตรวัดต่างๆ ที่บางครั้งมันก็ทำงานบางครั้งมันก็ไม่ทำงานนะครับ หน้าจอเนี่ย แทบจะเป็นอัมพาตนะครับ ลูกค้าบอกว่า หลังจากที่ขับไปใช้งานสักพักหนึ่งเหมือนพอเครื่องมันร้อน ตัวเรือนไมล์เนี่ยมันก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ผมก็แจ้งลูกค้าว่าอ๋ออาการนี้มันเกี่ยวกับตัวชุดซ่อมของ ชุดอะไหล่ของ capacitor ที่มันอยู่ข้างในเรือนไมล์นะครับ ส่วนมันจะเป็นตัวไหนบ้างนั้นเราจะมาถอดดูกันนะครับ ตัว capacitor ชุดซ่อมเหล่านี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ใน Toyota Vigo ขั้นตอนการถอดการแกะเนี่ยผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดให้มากสักเท่าไหร่นะครับ บางทีอาจจะเป็นภาพที่มันเร่งเร็วนิดนึง เพื่อง่ายสะดวกต่อการรับชมนะครับ ชุดอุปกรณ์ตัวครอบเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นลักษณะของเดือยนะครับ เราสามารถถอดแกะออกมาค่อนข้างง่าย เราก็ดูสังเกตตามจุดต่างๆนะครับ ลักษณะการเกี่ยวการเกาะของเดือยเนี่ยมันเป็นอย่างไร เราก็แกะออกตามนั้นนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาเสร็จนะครับ เราควรจะพิจารณาว่าตัวลักษณะเข็มเรือนไมล์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยควรจะถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นการประกอบ เวลาที่เราประกอบในขั้นตอน ที่เราซ่อมเสร็จนะครับ เข็มไมล์มันจะต้องอยู่ในลักษณะตำแหน่งเดิมนะครับ วิธีการถอดก็จะประมาณนี้นะครับ ผมใช้ตัว ฟุตเหล็กนะครับ มาดัดแปลงเป็นเครื่องมือแบบนี้ ถ้าไม่มีก็เอาเป็นช้อนแกงนะครับ2คัน ก็สามารถถอดได้เช่นกัน ก็ตามคลิปเลยนะครับ การถอดการแกะ ด้านหลังนี้ก็จะมีน็อต2ตัว เป็นไขควง เราก็ถอดมันออกมา ฝาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะถอดง่ายนะครับ นี่เราก็แกะออกมาง่ายๆแบบนี้ หน้าตาภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ ตัว capacitor มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องค่อนข้างระมัดระวังนะครับ ในการแกะการแงะ นี่นะครับ มันก็จะมีเดือยรอบๆแบบนี้ให้เราแงะ ก็สังเกตตามลักษณะการเกาะเกี่ยวนะครับ เราก็ค่อยๆปลดออกมา พอเราถอดเสร็จนะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งที่เราต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับ มันจะเสียบกับตัวหน้าจอ เราต้องใช้ ผมใช้ฟุตเหล็กแล้วก็ใช้ผ้ารองนะครับในการงัดขึ้น มันจะเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ ค่อนข้างแน่นนิดหนึ่ง Capacitor ก็จะมีตามนี้นะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัวตามที่ผมชี้นี้นะครับ สังเกตเวลาที่เราเชื่อมกลับนะครับ ฝั่งที่เป็นแถบสีดำนะครับ มันจะหันไปด้านเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราก็สังเกตด้วยนะครับ ขั้นตอนการถอดขานะครับ ตรงนี้ผมใช้หัวแรงที่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับ จิ้มไปที่ตัว ขามันแล้วก็ค่อยๆโยกขึ้นนะครับ โยกแล้วก็สลับไปมา เราจะไม่ง้างทีเดียวจนสุดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัว แผ่นข้างในมันขาดนะครับ เราจะค่อยๆเชื่อมให้ตะกั่วมันละลายแล้วค่อยๆโยกขึ้นมานะครับ ถ้าจังหวะที่มันตึงเราควรจะไม่ดึงออกทีเดียวนะครับ เราควรค่อยๆโยกขึ้นมา หลังจากที่ดึงเสร็จนะครับ ผมก็จะเติมตะกั่วตรงแท่นของมันนิดนึง เพราะว่าตะกั่วมันติดไปกับตัว capacitor นะครับ ผมก็จะทำให้ดูแค่เป็นตัวอย่างแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นก็ทำแบบเดียวกันสำคัญที่เวลาเชื่อมเนี่ยเราต้องหันทิศทางให้มันถูกนะครับ หลังจากนี้เราก็เชื่อมเข้าไป ทั้งหมดมี 5 ตัวนะครับ ตัวที่แน่นที่สุด ตัวที่ยากที่สุดก็จะเป็นตัวใหญ่นี่นะครับ ตัวที่ผมทำให้ดูนี่แหละนะครับ มันจะถอดยากนิดนึงเพราะว่าตะกั่วข้างในมันจะค่อนข้างเยอะ เราต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จนะครับ ต้องระวังว่าตัวตะกั่วข้างในมันจะไม่ไหลเยิ้ม ไปถึงกันนะครับ แต่ปกติแล้วมันก็ไม่ไปนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับหน้าตา ทีนี้ก็จะเป็นการประกอบกลับคืนนะครับ ก็ตามที่เราถอดนะครับทำย้อนกลับเหมือนลักษณะที่เราถอด หรือว่าใครจำไม่ได้ก็ดูคลิปประกอบไปได้นะครับ ก็อาจจะเป็นภาพเร่งเร็วนิดนึง ตรงนี้นะครับค่อนข้างแน่นนะครับ เวลาที่เรากดลงเนี่ยต้องระวังเพราะว่าตัว สลักมันนะครับ ตัวพินมันเนี่ยมัน นิ่มๆนะครับ มันไม่ได้แข็งมาก แล้วก็มันงอได้ง่ายมาก ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตัวแผ่น ตัวเลขตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับ ที่เราต้องดูว่ามันเข้าที่เข้าทางดีไหมนะครับ อย่าให้มันเกยอยู่ด้านบน แล้วก็เวลาที่ประกอบเข็มนะครับ ผมก็จะเสียบลงไป แล้วก็ให้มันเนินๆนิดนึง แล้วก็ค่อยๆดันมันมาหาตำแหน่ง ที่มันอยู่นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้กระดาษ 3 แผ่นในการรองเพื่อเป็นการ ให้มันเซตระยะของตัวเข็มไมล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่รองในบางทีเรากดลงไปแน่นเกินมันก็จะจมลงไปเลยนะครับ ติดกับแผ่นพื้นดำๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวเข็มวัดเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะอาจจะฝืดนะครับ ทุกตัวเราก็จะทำแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ เสียบลงไปให้มันหนืดๆนิดนึง แล้วก็จะค่อยๆดันให้มันไปอยู่ที่ตำแหน่ง ที่มันอยู่เดิมนะครับ หลังจากนั้นก็จะโยกกลับขึ้นมาสู่ตำแหน่งว่างแบบนี้ แล้วก็ดันกลับลงไปลองดูนะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิคการเสียบเข็มเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับ คือผมจะทำแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีเทคนิคดีๆ ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเข็มเสร็จนะครับ ก็เป็นการประกอบชิ้นส่วนภายนอกทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จตรงนี้ ก็มาลองดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ก็ไปดูที่ตอนประกอบเข้ารถกันเลยนะครับ การเสียบปลั๊กนะครับต้องดูให้มั่นใจนะครับ เราจะได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับ บางทีเราเสียบเข้าไปเนี่ยเหมือนว่ามันจะแน่นนะครับ แต่ว่าที่จริงมันไม่เข้านะมันเข้าไม่สุด เราต้องดันให้มันเสมอเสมอแล้วก็มันจะได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับ ก็แสดงว่าตัวปลั๊กเนี่ยมันเข้าได้สนิทแน่นอน ทีนี้ก็บิดกุญแจเช็คดูนะครับ ไฟขึ้นสวยงามนะครับ แสดงว่าหน้าจอแบบเนี้ยใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามไว้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ